โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดบทหนึ่งที่ผมไปหาเจอมา มันเป็นโหมดแนวยิงปืนสนามรบเนี่ย เป็นโหมดที่ค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยล่ะ <laughs> ที่ผมบอกว่าสนุกเพราะว่าผมสู้ได้อ่ะ <laughs> คือผมค่อนข้างเก่งเลยอ่ะ <laughs> เล่นเกมแนวยิงปืนผมไม่รู้สึกว่าผมเก่งขนาดนี้มาก่อนอ่ะ <laughs> ดูดิ โอ้ยเป็นโหมดยิงปืนที่ดีดีดีที่สุดเลย โคตร โคตรดี โอ้ยต่อให้หมดอ่ะต่อให้ลุมอ่ะต่อให้ลุม ต่อให้ลุมอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มึง เฮ้ยโอ้ยกูโคตรเก่งเลยวะ เป็นโหมดยิงปืนที่ผมเล่นมารู้สึกว่าโหมดที่ดีที่สุดเลย แม่งเอ้ยเจอโหมดที่ช้าไปแม่งโคตรเก่งเลยกู เก่งที่หาย ไอ้ลูสุดบท ไอ้ปืน แก โคตรเก่งเลย แล้วทำไมทีมสีแดงมันเยอะจังวะ มึงไปอยู่กันแต่แดงหรือไงเนี่ย มันเยอะวะมันเยอะยุ่ยเยียเลย แม่งเอ้ย มาดิมาดิวะ โคตรเก่งเลยกู นี่โคตรเก่งเลย สัตว์เดินมาดิมาดิวะมาดิวะ มาดิวะ มาดิวะมาดิมาดิ ปืนมาหน่อยปืนมาหน่อย มาดิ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  เฮีย ไปเลยไม่โดนโอ้ยทำไมมันเยอะแยะยุ่ยเยียวะเนี่ย โอ้ยตายวะโอ้ แม่งเอ้ยเอาใหม่ใหม่ใหม่ยังเป็นโบทที่ค่อนข้างมันใช้ได้เลยอะ เอาใหม่เอาใหม่เป็นโบทที่ใช้ได้เป็นโบทที่ใช้ได้ เจอโบทที่ช้าไปหน่อยแม่งกูรู้สึกกูเก่งขึ้นมาทันทีเลย เป็นโหมดที่เล่นค่อนข้างจะสบายสบายชิวๆเลยล่ะไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ยิงอ่ะ มันโหมดยิงปืนอะนะ มันใช้ได้มันใช้ได้ ผมแนะนำเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ยขอยิงคนหน่อยดิ ไปไป มาดิมาดิจะหนีไปไหน มาดิ มาดิ ผมบินได้โอ้โหเป็นดงเลยเนี่ย ว่าทำไมทีมสีแดงมันเยอะจังวะ โอ้ย แดงเยอะมาก ยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรี โอ้โห ทีมสีแดงแม่งเยอะว่ะ เยอะยูเยียเลย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยไอ้เหี้ยทีมสีแดงมันเยอะจริงโอ้มึงจะเยอะไปไหนวะ ลูกกระสุนเลย10 นัด ถึงแม้มึงไปเป็นบอทกูก็ไม่สนถือว่ากูเก่งขึ้นวะ อ๋อ โอ้ มึงบุกกันอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ โอ้ โอ้เยอะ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 ไอ้เหี้ยเยอะ เยอะ เยอะเยอะไปเยอะไปละเยอะไปละ พวกมึงเยอะกันเกินไปละ โอ้เยอะมันเยอะมากมันเยอะมาก โอ้ บอทป่าวะเนี่ยกูไม่สนอะถึงเป็นบอทกูก็ไม่สนถือว่ากูเก่ง โอ้โห เอามาไอ้พวกหนอนแมลง โอ้ย เยอะมากเลยเหรอเยอะมากเหรอมึง เยอะมากเหรอมึง เยอะกันมากเลยเหรอ ไอ้พวกหนอนแมลงเอ้ยตาย ตายกันได้หมด งอกเป็นดอกเห็ดเลย จะผ่อนคลายดีเป็นเกมที่เล่นแล้วผ่อนคลายดี ไอ้ไม่ต้องคิดอะไรบ้าง โอเค เก่งไอ้เหี้ยยิงกับบอทเนี่ยกูเก่ง ไอ้เหี้ย มาดิมาสิมาสิวะ ไอ้เหี้ย แม่งเยอะกันจริงๆ ไอ้เหี้ยหิวไม่ทันโอ้แม่งเต้นด้วยไอ้เหี้ยบอทแม่งกวนสตีนเลยไอ้เหี้ยบอทแม่งกวนสตีน บอทแม่งกวนสตีน กวนสตีนแล้ว กวนสตีนโอ้ตายโอ้ตาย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 กูเฟี้ยงไปอะไรวะเนี่ย มาดิมาดิใครฆ่าเยอะกว่าการมากูฆ่าไป20 กว่าละ โอ้ยยังเงินเกลื่อนเลย โอ้ยดงเงินไอ้เหี้ย มาดิมาดิวะ ไอ้พวกบอทตัวอ๋อ ตายตายกันหมดตายกันหมด ถูกยิงแม่งเลย มา เสียงปืนแม่งแน่นดิ ไอ้เหี้ยสบายสบายดิ มาดิวะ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  ไอ้เหี้ย พวกมึงก็เป็นแค่ที่ระบายอารมณ์สำหรับกู ตาย เก่งที่ผายเลยกูเนี่ย เก่งที่ผายเลย เก่งที่ผายเลย ไอ้เหี้ยเก่งที่ผายเลย ไอ้ดักอยู่ตรงมุมเนี่ยไอ้เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้เก่งที่ผายเลยหัวแตกสองตัว โอ้30 กว่าคิวแล้วกู มาดิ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  ไอ้เหี้ย กูนี่โคตรรู้สึกดีเลย ไอ้เหี้ย ไอ้ภูมิใจสุดๆเลยได้ยิงบอท โอ้ยสนุกสนุก โอ้โอ้ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปืนเก่ากลับมา แปดนัดโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดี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  โอ้ยลูกสุดบดลูกสุดบด มาดิวะ มาดิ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  ไอ้เก่งที่หมายเลย เก่งที่หมายเลยกูเนี่ย เก่งที่หมายเลย คนอะไรมันจะเก่งขนาดนี้วะเนี่ย ฆ่าไปตั้ง40 กว่าตัว โอ้ โอ้เก่งกว่ากูเนี่ย แม่งเอ้ยกูนี่ระดับแชมป์แล้วเนี่ย ภูมิใจสุดเลยวะ โอ้ โอ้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  อย่าลอยดิอย่าลอยดิ อย่าลอยอย่าลอยอย่าลอย อย่าลอย ไอ้เหี้ย ตาย ต้องตายสิวะ ตายตายกันหมด ชักแม่งก่อนดินานเหลือเกินตบมือตบมือ มาดิ กูนี่คนเหล็กชัดๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกกระสุน โอ้เยอะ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 โอ้กูดี ไอ้รอดกับปาฏิหาริย์แล้ว ดูเยี่ยไอ้พวกหนอนแมลงเอ้ย ตาย ตาย ไอ้ผ่อนคลายสมองชั้นยอดเลย เหี้ย ไอ้เก่งที่ไหน คนอะไรมันจะเก่งขนาดนี้วะกับกู โอ้ยโดนลุมสี่ตัวกูยังสู้ไหวเลย โอ้แม่งเต้นโชว์กูด้วยแม่งเต้นโชว์กูด้วยฆ่าไป70 กว่าคิวแล้วเนี่ยแม่งกูภูมิใจสุดๆเลยวะ คนอะไรมันจะเก่งขนาดนั้นวะเนี่ย ไอ้ฆ่าไป70 กว่าตัวโอ้กูนี่มันที่หนึ่งไง โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะเป็นคลิปสั้นๆนะเป็นคลิปผ่อนคลายสมองนะถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้สนุกดีผ่อนคลายดีโอเคบาย